สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาเบิ่งนะครับ เป็นตัว 5045D นะครับ รถคันนี้นะครับ ผมกะ เป็นรถราคาเงินสดนะครับคันนี้นะครับ ผมก็ได้ลงขายไปแล้วรอบนึงนะครับ แต่พอดีวันนี้จะมาปิดการขายเลยนะครับปิดการขายนะครับ คันนี้นะครับผมปกติใส่ใบมีด Green System ครับ แต่ว่าทางลูกค้า เพิ่นต้องการใบมีดหกทิศทางนะครับ หรือว่า ใบมีดแบบทะแยงมุมนะครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ ผมนะครับเหมือนรถเกรเดอร์เลย นะครับ นะครับผม คันนี้นะครับผม ก็รอแค่ การที่ ไปติดใบมีดอย่างเดียวครับคันนี้นะครับ ลูกค้าเอาอุปกรณ์หลายอย่างครับ บ่ว่าจะเป็นพาน6 CMT นะครับ เครื่องหยอดเข่า8แถวนะครับ โรตารี่2เมตรนะครับ ผมหรือว่าจอหมุนนั่นเองนะครับ คันนี้นะครับผม ลูกค้าขอมาเป็นท่อไทเทเนียมครับทั้งลำนะครับ ผมขนาด3นิ้วครับท่อ3นิ้ว นะครับ ส่วนท่อเดิมปลายเดิมนะครับ ผมก็ นำไปห่อให้ลูกค้าแล้วก็ เอาไปให้ลูกค้าใส่คือเก่าครับ นะครับ เป็นสอง อันนะครับ ลูกค้าก็เลือกใส่ได้เลยนะครับ สมมุติว่าลูกค้า อยากถอดออกนะครับ ก็ถอดง่ายๆเลยครับ นะครับ เป็นนอนดีบซื่อๆนะครับขันออกเอาท่อเดิมมาซุบใส่ได้เลยครับ นะครับ ผม นะครับเฮาก็แถมไปให้นะครับ ผม นะครับคันนี้พิเศษแน่ก็เป็นพัดลมหลังคาครับพัดลมไต่หลังคา นะครับพัดลมติดไต่หลังคา ครับใช้งานได้จริงครับ ใช้งานได้จริง นะครับ นี่สวิตช์ที่เปิดอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับขออนุญาตปิดนะครับ พัดลมจะอยู่ ซื่อกับหัวเราพอดีเลยนะครับ เวลานั่งขับนะครับ ผม แต่พอดีเลย นะครับ ก็คือตอนนี้ก็รอแค่ขั้นตอน นำไปติดใบมีดนะครับ ลูกค้าก็ ถ้าเสร็จตอนไหนก็คือลูกค้ารับรถได้เลยนะครับ ผมนะครับ เดี๋ยวเราชมคลิปกันครับ ผมใบมีดทุกทิศทางนะครับ เดี๋ยว รถติดมาเรียบร้อยก็คือเดี๋ยวจะถ่ายลงคลิปให้เบิ่งนะครับ ผมนะครับ เป็นแบบรถเกรเดอร์เลยนะครับ ผมกับพ่อนเคยเห็นดอกนะครับ แต่ว่าก็ในคลิปกับพ่อมี ให้เบิ่งอยู่นะครับ ผมนะครับ เป็นใบมีดทุกทิศทางนะครับ แต่ว่าท่อนี่เด่นแห้งครับ ผม เหลื่อมงาม นะครับ นะครับ ผมนะครับ ท่านไหนนะครับ ผมที่สนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ ก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามเลยครับนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ท่านใดนะครับที่อยากได้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์มือหนึ่งมือสองนะครับ เราก็มีหลายคันเลยนะครับผมนะครับบ่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวสั้นๆนะครับผม มือหนึ่งมือสองนะครับมีให้เลือกหลายคันเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามได้ครับนะครับผมนะครับคันนี้นะครับ 5045D นะครับเป็นรถ3สูบบ่มีเทอร์โบครับ นะครับก็หลายคนอาจจะพูดดีนะครับ45แรงจะบ่มีเทอร์โบนะครับ แต่เป็น 50 50D ก็จะมีเทอร์โบนะครับ ประมาณนี้ครับผมนะครับเดี๋ยวก็รอชมคลิปนะครับ ใบมีดทุกทิศทางนะครับคันนี้ละนะครับผมคัน 5045D ของเรานี่ละนะครับผม นะครับ เงินสดครับเงินสดเพิ่นก็ลดได้อีกครับผมคันนี้ ปกติ ตั้งราคาไว้ที่740,000นะครับ740,000นะครับ740,000นะครับ ลูกค้า ขายให้ลูกค้าในราคา600,000นะครับ เพราะว่าลูกค้าบ่เอาชุดใบมีดนะครับเอาแค่ผานนะครับแล้วก็ตัวรถ ชุดใบมีดนะครับ ลูกค้า ให้สั่งให้นะครับเป็นใบมีดทุกทิศทางนะครับ เอาก็นำไปติดให้นะครับ เป็นใบมีดทุกทิศทางนะครับ ลูกค้าน่าจะนำไปใส่ในการ เกรดดินนะครับเป็นหลักนะครับผมคิดว่านะครับผมนะครับ คันนี้นะครับผม ลูกค้าก็ เป็นพี่น้องฝั่งซ้ายนะครับผมประเทศลาวนะครับ ก็คือเพิ่นท่า แค่ รับรถเลยนะครับบ่ได้มีเลิกนะครับผม นะครับคือเสียตัวไหนส่งเพิ่นตอนนั้นนะครับ ประมาณนี้ครับผมนะครับ เดี๋ยวเราชมคลิปนะครับคลิปต่อไปนะครับ เป็นคลิป กันนี้ละ นะครับผมไม่มีโนทิทางนะครับที่เป็นแบบใดนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับเป็นมีโนทิทางนะครับผม นะครับหากท่านไหนนะครับที่สนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยครับนะครับไกลๆผมไปส่งเบิร์ดครับนะครับไกลๆผมไปส่งเบิร์ดนะครับส่งฟรีไม่คิดค่าขนส่งนะครับผมนะครับ ขอแกพี่น้องโทรเข้ามาสอบถามมาก่อนได้ครับนะครับผม ติดต่อได้ที่นะครับผม0802829258ครับ นะครับเซลบิ๊กเอ็มนะครับผม นะครับโทรเข้ามาสอบถามมังกรได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะ add ไลน์นะครับก็ add ไลน์ตามเบอร์ได้เลยนะครับเบอร์08นะครับผมนะครับ0802829258นะครับเซลบิ๊กเอ็มนะครับ add ไลน์มาคุยกันเลยก็ได้นะครับ นะครับผม หรืออาจจะง่ายแน่ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับนะครับผมนะครับไกลๆไปเบิร์ดครับอันนี้ คันนี้ขายไปแล้วนะครับผมนะครับประมาณนี้ครับผมนะครับ เดี๋ยวนะครับ คลิปหน้านะครับผมจะพาเบิ่งยังก็อย่าลืมกดติดตามนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ